ครับสวัสดีครับก๊อตนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันที่ห้องวิทยาศาสตร์นะครับที่โรงเรียนนะ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเตรียมงานวันวิทยาศาสตร์นะครับที่จะถึงเร็วๆนี้ วันนี้ KRUGOT ก็เลยจะมาทำ บอลลูนอากาศร้อนนะครับนะบอลลูนอากาศร้อนนะครับที่ทำมาจากหนังสือพิมพ์นะครับทำมาจากหนังสือพิมพ์นะครับก็จะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับเป็นยังไงใช้อะไรบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับเราก็จะมีนี่ครับหนึ่งครับกาวสองหนังสือพิมพ์นะครับกระดาษหนังสือพิมพ์แบบนี้นี่สามก็จะมีกรรไกรครับไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัด เชือกครับเชือกแบบนี้นะครับแล้วก็ปากกาเมจิกนะครับ ขั้นตอนการทำครับเราก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับสามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนหัวบอลลูนนะครับส่วนที่สองก็ส่วนลำตัว นะครับส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนหางหรือส่วนปากนะครับส่วนปากครับขั้นตอนการทำนะครับก็จะเริ่มจากเราจะนำ กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับมาวัด นี่กระดาษหนังสือพิมพ์แบบนี้เอาแนวแนวยาวแบบนี้นะครับแนวยาวนะแนวยาว แล้วก็วัดขึ้นมาสามเซนนะครับวัดขึ้นมาสามเซนแล้วขีดไว้นี่นะครับวัดขึ้นมาสามเซนนะจากนั้นก็ทากาวครับ ทากาวปุ๊บแล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาติดนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งชิ้นนะครับนะ ก็ ติดกาวกันเลยนะครับ ขนาดกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับก็เป็นขนาดทั่วไปนะครับที่ขายตามท้องตลาดที่เราสามารถหาได้นะครับตามร้านหนังสือนะครับต้องให้เป็น ยี่ห้อเดียวกันนะครับเป็นหนังสือพิมพ์ที่เป็นแบบเดียวกันนะมันจะได้ขนาดเท่ากันนะครับถ้าเอาหนังสือหลายหนังสือพิมพ์หลายยี่ห้อก็จะขนาดมันจะไม่เท่ากันนะครับนะก็จะยากในการติดในการตัดนะครับ จากนั้นเราก็นำอีกกระดาษอีกหนึ่งแผ่นนะครับกระดาษหนังสือพิมพ์หนึ่งแผ่นติดลงไป นะติด ก็จะอยู่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ยาวแบบนี้นะครับนี่ ก็ทำแบบนี้อยู่สามสิบสองชิ้นนะครับสามสิบสองชิ้นเอาสองแผ่นมารวมกันเป็นหนึ่งชิ้นก็ทำอยู่สามสิบสองชิ้นนะครับ ครับโอเคครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราเตรียมกระดาษนะติด ติดกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะทำส่วนของหัวนะครับส่วนของหัวบอลลูนก็เราจะตัดบอลลูนให้เป็นสามเหลี่ยมครับตัดบอลลูนให้เป็นสามเหลี่ยมส่วนหัวนะครับทำอยู่แปดชิ้นนะครับนะก็นำมาตัดได้เลยไปดูกันเลยครับ โอเคขั้นตอนนี้ก็ตัดเป็น สามเหลี่ยมนะครับเอาด้านยาวนะครับด้านที่เราติดไปเมื่อกี้นะครับตัวนี้ วัดจากมุมมาจนถึงมุมนี้นะครับให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วขีดเส้น นี่ครับเราก็จะได้สามเหลี่ยมตรงนี้มานะครับ ทำตัวนี้อยู่ แปดชิ้นนะครับทำหัวตัวนี้แปดชิ้นนะ นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาตัดนะครับ ตัดกระดาษตามรอยที่เรา ขีดไว้นะครับ ครับเราก็ได้ส่วนหัวครบแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับแปดชิ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าตัดครบเรียบร้อยแล้วเราก็ไป ทำส่วนที่สองครับก็คือส่วนของลำตัวซึ่งส่วนของลำตัวนี้ง่ายมากครับเราจะใช้เพียงแค่กระดาษตัวนี้ครับนี่นี่ครับกระดาษตัวนี้ครับที่เราติดแล้วนะครับสองสองชิ้นที่เราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์สองชิ้นนะครับติดกันนะเลยขึ้นมาสามเซนติดขึ้นมาปั๊บประกบนี่คือหนึ่งชิ้นครับเราจะใช้ทั้งหมดแปดชิ้นครับตัวนี้นะที่เป็นลำตัวแปดชิ้นนะครับครบแล้วนะครับนี่เป็นส่วนลำตัวนะครับแปดชิ้นนี่ทั้งหมดนี้ โอเคเราก็จะได้อยู่สองส่วนนะครับก็จะเป็นส่วนหัวแปดชิ้นส่วนลำตัวแปดชิ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูส่วนของที่เป็นส่วนหางนะครับหรือว่าส่วนปากนะครับ ครับส่วนของปากนะครับเราจะใช้กระดาษที่เราต่อแบบนี้นะครับเนี่ยสองชิ้นเหมือนเดิมเนี่ยที่เราเอากระดาษ ที่เราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยสองชิ้นทับกันนะครับคราวนี้เราจะเอามาต่อกันให้เป็นสี่ชิ้นนะครับสี่ชิ้นก็คือเอาสองชิ้นเนี้ยต่อกัน นะครับต่อกัน ต่อกันขึ้นมาสามชิ้นเหมือนเดิมครับเหมือนกับสองชิ้นแรกมันก็จะได้เป็นชิ้นยาวนะครับได้เป็นชิ้นยาวนะก็ไปทากาวต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ กระดาษแบบนี้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับ ยาวแบบนี้นะครับเราจะทำแบบนี้อยู่แปดชิ้นเช่นเดียวกันครับแปดชิ้นนะครับแบบนี้นะแปดชิ้นนะครับแล้วก็ไป ติดกระดาษกันเลยแบบนี้แปดชิ้นครับ ครับตอนนี้ก็ ติด ครบแล้วนะครับแปดชิ้นก็รอให้กาวแห้งนะครับกาวแห้งเสร็จแล้วก็จะมาเตรียมขั้นตอนต่อไปนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหิวมากนะครับเดี๋ยว หาอะไรกินก่อน กินมาม่าครับ
A few moments later.
คราวนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการทำหางนะครับซึ่งขั้นตอนการทำหางเนี่ยเราก็จะทำเหมือนส่วนหัวนะครับแต่ว่าหางเนี่ยมันจะยาวหน่อยนะครับตัวนี้มันจะยาวหน่อยมันจะเป็นหนังสือพิมพ์สี่ชิ้นนะครับติดกันแต่ถ้าเป็นส่วนหัวเนี่ยหนังสือพิมพ์จะเป็นสองชิ้นนะแล้วก็นำมาตัดเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับแต่ว่าคราวนี้เราจะพับครึ่งนะเราจะพับครึ่งมาแล้วก็ขีดแนวเดียวแล้วก็ตัดนะครับมันก็ได้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมก็ ทำทั้งแปดชิ้นเลยนะครับก็ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ โอเคเราก็จะพับกระดาษนะครับพับกระดาษ โอเคจากนั้นเราก็จะตัดนะครับตามแนวนี้ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะ สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับได้มา นี่ ทำทั้งหมดแปดชิ้นเลยนะครับทำทั้งหมดแปดชิ้น โอเคครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับตัวของส่วนที่เป็นปากนะครับหรือว่าส่วนที่เป็นหางนะของบอลลูนนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะเอาไปประกอบร่างกันนะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามส่วนนะครับส่วนหัวส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนหางตัวนี้นะครับก็จะเอามาประกอบกันนะ ไปดูขั้นตอนการประกอบเลยครับ ครับสำหรับ สำหรับขั้นตอนนะครับการประกอบนะครับเราจะเริ่มจากทำส่วนหัวกับส่วนตัวนะครับมาติดกันก่อนนะครับ โดยเราจะนำส่วนหัวนะครับตรงนี้นะครับมาต่อกับ ส่วนตัวนะครับส่วนตัว ต่อกันตรงนี้นะครับ นะเลยขึ้นมาสามเซนนะครับต่อกันนี้เลยขึ้นมาสามเซนซึ่งเราจะใช้เชือกนะครับเชือก สายเชือกตัวนี้นะครับกั้นระหว่างกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เชือกเนี่ยเลยออกมาประมาณสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเราวัดจุดทากาวก่อน สามเซนสามเซน ซึ่งความหนาของไม้บรรทัดนี้นะความกว้างนี่ก็จะประมาณสามเซนพอดีนะครับ ครับ สามเซน แล้วก็ ทากาวครับ ทากาวเสร็จแล้วครับเราก็จะเอาเชือกนะครับ มาวางไว้ตรงกลาง ตรงระหว่างตรงนี้นะครับ ให้เหลือเชือกประมาณสิบเซนนะตรงนี้นะครับวางไว้ ก็ทากาวทับไปหน่อย ซึ่งเชือกตัวนี้จะเป็นตัวยึดนะครับเวลา ลูกโป่ง เวลาบอลลูนของเราเนี่ย โดนความร้อนเข้าไปนะครับมันจะเป็นตัวยึดไม่ให้ บอลลูนฉีกออกจากกันนะครับไม่ให้ฉีกไม่ให้กระดาษมันฉีกออกจากกัน ทาเสร็จปุ๊บเราก็นำ ตัวส่วนตัวนะครับมาติดลงไปนะติดลง นี่ครับก็จะได้ส่วนนี้นะครับ ทำให้ครบทุกชิ้นเลยก็จะได้แบบนี้แปดชิ้นนะครับนะโอเค ครับก็ตอนนี้ก็ทำขั้นตอนการต่อระหว่างหัวกับลำตัวเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการต่อลำตัวแล้วก็หางนะครับ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ก็ค่ำแล้วนะครับมืดแล้ว เดี๋ยวต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ครับค่อยทำต่อ ไปโอเควันนี้พักผ่อน ครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ มาทำงานต่อนะครับบอลลูนอากาศร้อนนะ จากที่ต่อหัวกับต่อลำตัวไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาต่อระหว่างลำตัวแล้วก็ส่วนของที่เป็นหางนะครับ ต่อส่วนที่เป็นหางเนาะหรือส่วนที่เป็นปากของบอลลูนนะครับ นี่ นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะนำส่วนที่เป็นลำตัวนะครับเนี่ย มาวัดขึ้นมาสามเซนทากาวนะครับทากาวเสร็จปุ๊บเอาเชือกมาวางไว้ระหว่างกลาง แล้วก็นำส่วนนี้มาติดทับลงไปนะครับ ทำเหมือนกันครับทั้งแปดชิ้นนะ จากนั้นนะครับก็เอาเชือกเหมือนเดิมครับเลยออกมาจากด้านข้างสิบเซนนะครับ จากนั้นนะครับ ก็นำส่วนหางมาต่อ นำส่วนหางมาต่อ นี่ครับเราก็จะได้ส่วน นี้นะแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ตั้งแต่หัวจนถึงหางเลยนะครับนะ โอเค ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการต่อระหว่างส่วนตัวกับส่วนหางนะก็จะได้บอลลูนที่ยาวนะครับเป็นหนึ่งแผ่นหนึ่งชิ้นนะครับคราวนี้เราก็จะมาทำในส่วนของ ปากบอลลูนนะครับปากบอลลูนก็คือเราจะวัด วัดนะครับ จากตัวหางเนี่ยนะครับวัดมาประมาณยี่สิบหกเซนครับยี่สิบหกเซนแล้วก็ขีดเส้นนะวัดมายี่สิบหกเซนแล้วก็ขีดเส้นก็จะได้ประมาณนี้ครับเป็นส่วนหางนะเดี๋ยวเราจะพับเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยพับเข้าไปแล้วจะได้เป็นปาก บอลลูนนะครับนะ ก็ วัดยี่สิบหกเซนแล้วก็ขีดเส้นไว้นะครับนะ ก็คือเราจะวัดนะครับจากตัวหางเนี่ยนะครับวัดมาประมาณยี่สิบหกเซนครับยี่สิบหกเซนแล้วก็ขีดเส้นนะวัดมายี่สิบหกเซนแล้วก็ขีดเส้นก็จะได้ประมาณนี้ครับเป็นส่วนหางนะ ครับพอเราเตรียมบอลลูนครบแล้วนะครับตั้งแปดชิ้นตั้งแต่ติดหัวจนถึงหางเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเอาแต่ละชิ้นเนี่ยมาติดกันนะครับทำเป็นกลีบนะครับนะทำเป็นกลีบโดยเราจะนำมาหนึ่งชิ้นนะครับนำมาหนึ่งชิ้นวางหงายขึ้นแล้วก็จะทากาวนะ นำหงายขึ้น หงายขึ้นมานะครับเนี่ย เราจะวัดทากาวด้านข้างนะ ด้านเดียวนะครับด้านข้างนะ ทากาววัดมา ทากาวเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเชือกนะครับมาวางทับลงไป นะวางทับเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมาประกบมาประกบทับนะครับมันก็จะเป็นกลีบที่หนึ่งนะครับก็ไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ เราก็จะเส้นแนวที่จะทากาวก่อนนะครับ กะระยะเอา กะระยะเอา เราจะทากาวบริเวณนี้ ทากาวนี้ครับแล้วก็วางเชือกตามรอยนี้เราจะขีดเส้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะทากาวไปจนถึงที่เราขีด ไว้ ตรงนี้ครับห่างมาเนี่ยตรงที่จะทำเป็นปากเนี่ยนะครับให้ทากาวสุดสุดแค่นี้พอ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทากาวนะตามที่เราขีดไว้นะครับ แล้วก็เราจะใช้เชือกนะครับ วางทับลงไปนะวางทับลงไปนะครับ ด้านบนของหัวบอลลูนเนี่ยเราจะเหลือไว้สัก ยี่สิบ เซนนะครับ ส่วนตัวด้านที่เป็นปากของบอลลูนเนี่ยเราจะเหลือไว้สัก แปดสิบ เซนนะครับ ไว้ดึงบอลลูนเวลา มันลอยขึ้นนะครับ ก็นี่ครับเชือกเตรียมเชือกให้เรียบร้อยนะครับ เราจะติดตั้งแต่ด้านบนมานะครับ แต่ต้องทากาวก่อนนะทากาวตามรอยก่อน คราวนี้นะครับพอเราติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอานำหนึ่งแผ่นเนี่ยมาประกบติดลงไปนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาอีกหนึ่งแผ่นนะครับเนี่ยมาประกบติดลงไปนะครับ หนึ่งแผ่นนะ ประกบติดลงไปนะให้พอดีนะครับ ต้องประกบติดให้แน่นนะครับ รีดตรงระหว่างเชือก จากนั้นครับมันจะมีปมเชือกนี่ครับที่เราเว้นไว้เนี่ย เนี่ยที่มันเราเป็นระหว่างแต่ละชิ้นเนี่ยเราก็มัดครับ มัด มัดไว้ ให้มันยึดเกาะกัน มัดไว้นะครับ ระหว่างส่วนหาง ส่วนตัวแล้วก็ มัดระหว่างตรง ส่วนหัวกับส่วนลำตัว มัดไว้นะครับ จากนั้นครับเราก็จะทำการพับกลีบนี้ออกมาครับ แบบนี้ อ่า นี่ครับก็จะได้กลีบแบบนี้อ่าจากนั้นครับก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราก็จะวัด ขีดเส้นแล้วก็ทากาววางเชือกทำเป็นเหมือนแผ่นแรกแล้วก็เอาอีกอันหนึ่งมาประกบ ประกบเสร็จปุ๊บก็พับพับจนครบแปดกลีบนะครับ จนครบแปดกลีบ ครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำปากบอลลูนนะครับตรงปากมันนะที่เป็นตรงนี้นะครับ นะแล้วเราจะพับเข้าไปสองทบนะครับนะสองทบแล้วก็เราก็จะผูกผูกเชือกนะครับผูกเชือกระหว่าง อ่าเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับผูกเชือกต่อระหว่างกันเนี่ยผูกเชือกผูกเชือกเสร็จแล้วเราก็จะพับกระดาษเข้าไปข้างในทากาวให้เรียบร้อยนะครับไปดูวิธีกันนะครับ จะวัดความยาวระหว่างปากนะ แล้วก็เราก็จะพับกระดาษ พับเข้าไปพับเข้าไป สองทบ นะครับเดี๋ยวเราจะทากาวนะครับแล้วก็จะพับเข้าไปข้างใน แบบนี้นะ แล้วก็ทำทุกทุกกลีบเลยนะครับทำทุกกลีบเลย นะ โอเค โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ อัดไฟเข้าบอลลูนกันนะเดี๋ยวหลังจากที่ได้ทำบอลลูนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาปล่อยบอลลูนกันนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟ ครับก็ประมาณนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วบอลลูนอากาศร้อนนะครับ อ่ะโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลลูนอากาศร้อนนะครับที่ได้อ่าแนะนำนะครับ วิธีทำนะครับวิธีทำวิธี ขั้นตอนต่างๆเนาะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับคราวนี้ครับเรามาดูข้อจำกัดหรือว่าข้อที่ควรระวังนะจากการทำนะครับเราก็จะสังเกตว่าการปล่อยบอลลูนอากาศร้อนเนี่ยครับต้องปล่อยในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีลมนะครับลมไม่ค่อยแรงนะจะสังเกตว่างานวันนี้นะครับที่ที่ปล่อยบอลลูนอากาศร้อนไปเนี่ยลมมันแรงนะครับมันมีลมที่แรงมากทำให้บอลลูนนั้นทรงตัวไม่ดีนะครับการให้ความร้อนเข้าไปก็ให้เข้าไปยากนะครับนะถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีลมแรงนะครับก็จะเป็นภาพในลักษณะแบบนี้นี่ก็จะเป็นภาพในส่วนของปีที่แล้วนะครับที่ที่ทำขึ้นมานะครับก็จะต่างจากครั้งที่ทำในวันนี้นะครับแต่ก็เนื่องจากข้อจำกัดในหลายอย่างนะครับทั้ง ลมทั้งอะไรอย่างเงี้ยสภาพพื้นที่นะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นใจเนาะก็จะได้เห็นตามสภาพนั้นนะครับก็หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะสำหรับทุกๆคนนะครับที่สนใจจะทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง KRUGOT ด้วยด้วยนะครับมีคำถามตรงไหนหรือว่า รายละเอียดตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกคอมเมนต์ถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนครับที่รับชมสวัสดีครับ